สนับสนุนรายการโดย เดย์ครีม
สวัสดีค่ะ และนี่คือช่วงเวลาของนิติพล CRM ค่ะ หลากคำถามหลายคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวสุขภาพความงาม และตอนนี้ค่ะคุณก็อยู่กับเอนะคะศศิธรรวบรัตน์ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในวันนี้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะหลายคนนะคะ และก็เชื่อว่า 99.99% ค่ะ ที่รู้จักคำว่า Botox นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมแพร่หลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทุกช่วงวัย ปัจจุบันเนี่ยคนอายุ 18 ปีขึ้นไปก็เริ่มมีการใช้ Botox แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเลยค่ะว่า Botox ที่ถูกต้องตามความปลอดภัยนะคะมีวิธีที่ถูกต้องอย่างไร แล้วเราควรจะเลือกอย่างไรนะคะถึงจะทำให้เรา Botox ได้แบบว่าสมส่วนและไม่หน้าเบี้ยวหน้าโย้นะคะตามที่เราได้เห็นตามข่าวต่างๆ แล้วก็บนหน้าหนังสือพิมพ์ค่ะ บางคนได้รับ Botox นะคะแบบผิดๆก็อาจจะทำให้คุณเสียโฉมไปเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันว่า Botox จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร และมันคืออะไร และมันจะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอปาล์มหรือว่าแพทย์หญิงชวนัดดานะคะจันยาศักดิ์ค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในหัวข้อที่ว่าหน้าสวยด้วย Botox ค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ นะคะก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะเอแนะนำเลยค่ะว่านี่เลยกาแฟตารีทัสนะคะสามารถช่วยคุณได้แน่นอนในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้อย่างดีเลยล่ะค่ะและที่สำคัญก็เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติด้วยเอเลือกรีทัสเลยล่ะค่ะ นะคะกลับมาเข้าเรื่องของเรากันบ้างดีกว่าค่ะที่วันนี้เนี่ยเราจะว่ากันด้วยเรื่องของ Botox นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Botox มันคืออะไรแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างค่ะและวันนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณหมอปาล์มหรือว่าแพทย์หญิงชวนัดดาจันยาศักดิ์ค่ะตอนนี้นั่งอยู่กับเอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะเจอกับคุณหมออีกแล้วเป็นครั้งที่2นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Botox ค่ะก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่า Botox เนี่ยมันคืออะไรล่ะคะ
Botox นะคะก็คือหรือ botulinum toxin เนาะเป็นสารสกัดจากแบคทีเรียนะคะ
อืม ค่ะ
คือตัวเนี้ยจะช่วยในการ ลดรอยเหี่ยวย่นตางๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณหน้าผากตีนกาหรือว่าอาจจะช่วยปรับในเรื่องของหน้าเรียวเล็ก
อืม่ค่ะ อืม
ใช่บริเวณกรามหรือว่ารอยย่นบริเวณคอได้
ค่ะไอ้แบคทีเรียนี่มันเป็นประเภทแบคทีเรียดีเหรอคะหรือว่าแบบ
จริงๆแล้วในทางการแพทย์เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับรักษาพวกโรคต่างๆนะคะใช่แต่ว่ามันก็ไม่มีผลร้ายต่อ
อ๋อ นี่ ค่ะ ต่อร่างกายแน่นอนนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสารที่
ตัวใช่ต่อร่างกายของเราใช่ ค่อนข้างปลอดภัยใช่
ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าในเชิงของการแพทย์เราก็เป็นการรักษา
ใช่ใช้รักษาโรคอยู่แล้ว
อยู่แล้วอ๋อแล้วอย่างงี้เนี่ยคือมันมี Botox หลายประเภทไหมคะหรือว่าแบบว่ามีแค่แบบชนิดเดียวที่ใช้กัน
จริงๆแล้วในตลาดมีอยู่หลายหลายประเภทหลายยี่ห้อ
ค่ะ
เนาะแต่ว่าที่เราใช้กันในเมืองไทยนะคะจะเป็น Botulinum Toxin A
อื
Type A
ม
เนาะแต่ว่าในเมืองนอกก็อาจจะมีเป็น
ค่ะ
Botulinum Toxin Type B หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเมืองไทยจะมี
ค่ะ
Type เดียวแต่ว่าก็ในเมืองไทยก็จะแบ่งอีกเป็น ยี่ห้อจากเกาหลี
อ๋อ
ยี่ห้อจากอเมริกายี่ห้อจากหลายๆประเทศจากจีนแดงหรืออะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าในแต่ละสถาบันความงามที่รับทำเนี่ยก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือก
ให้เลือกใช่
นะคะเราสามารถเลือกเองได้
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านท่านไหนนะคะที่มีคำถามข้องใจวันนี้เนี่ยกำลังคิดว่าอยากจะไป Botox ลองโทรมาได้นะคะในรายการของเราค่ะกับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างๆนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้เต็มที่ถามกับคุณหมอปาล์มได้เลยโดยตรงนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยการ Botox นะคะไม่สามารถทำได้เองได้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะควรที่จะได้รับ อยู่ในการควบคุมของแพทย์
การดูแลของแพทย์ใช
นะคะแล้วก็วิธีการของมันเนี่ยคือเราต้องทำยังไงคะต้องดูแลยังไงบ้างคะหลังจากที่เราได้รับ
่
Botox ไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะก็เริ่มจากหลังจากที่เราได้รับสารโบท็อกซ์เข้าสู่หน้าเรานะคะเริ่มจากบริเวณหน้าผาก
ค่ะ
ตีนกาแล้วก็ระหว่างคิ้วเราก็จะแสดงสีหน้าเยอะๆเช่นอาจจะขมวดคิ้ว
ค่ะ อื ม
เนาะหรือว่าขยับตายิ้มเยอะๆ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะช่วยบริหารทำให้ยาตัวยาเนี่ยมันออกฤทธิ์ไปทั่วๆกระจายไปบริเวณที่เราต้องการ
อ๋อ
แต่ถ้าเราบริเวณกรามเพื่อต้องการทำให้ รูปหน้าเนี่ยมันเรียวลงก็อาจจะต้องเคี้ยว
ค่ะ อ๋อ
ภายใน4 ชั่วโมงแรก
ก็คือถ้ารับสาร Botox ในบริเวณกรามก็เคี้ยวนะคะเป็นประจำ
ใช่ ใช่พยายามแสดงสีหน้าบ่อยๆภายใน4ชั่วโมงแรก
อืม ค่ะ
และ4ชั่วโมงเนี้ยห้ามนอนราบเพราะว่าถ้าเราไปนอนราบเนี่ยอาจจะแบบทำให้หน้ามันบี้เบี้ยวใช่
ไหล อืม
ปริมาณยาเนี่ยมันจะไปตกบริเวณผิดที่ไม่ใช่บริเวณที่เราต้องการแล้วก็หน้าจะออกมาไม่ได้รูป
ค่ะ อืมแล้วคนที่แบบที่เราเห็นตามแบบข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมีหน้าเบี้ยวแบบหน้าแบบเป็นก้อนไหลรวมกันอย่างเงี้ยค่ะเกิดจากอะไรอะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อันนี้คือต้องถามก่อนว่าไปรับสารมาจากที่ไหนใช่เพราะว่าบางทีข้อหนึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ใต้การดูแลของแพทย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้อสองอาจจะใช้ยา
อืมก็เรียกได้ว่าได้ไม่ได้รับ ความปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ
นะคะจากผู้ที่ช่วยเชี่ยวชาญเฉพาะนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยใครที่จะสามารถเอาสารอะไรเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีใบประกอบการใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่จะต้องเป็นแพทย์ค่ะ
เราจะต้องแบบว่ามีการศึกษามีการเรียนมาแล้วทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะถึงจะสามารถเอาสารเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยไปเหมือนไปซื้อมาจากข้างนอกปัจจุบันเนี่ยมันมีขายตามอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะคะเป็นแบบว่าเป็นโดสบ้างเป็นอะไรบ้างใช่ไหม่คะที่แบบว่าเขาขายตามท้องตลาดเนี่ยแล้วก็เอามาแบบทำเอง
อ่า ใช่ ใช ค่ะ ใช
บางที่เนี่ยอาจจะผิดจุดนะคะ
ใช่
ฉีดใส่เข้าไปผิดจุดก็จะทำให้
ทำให้เกิดหน้าเบี้ยว
หน้าเบี้ยวได้หน้าโย้ได้นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องพึงระวังเลยล่ะค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะคะและจริงแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราควรจะอายุเท่าไหร่คะถึงจะได้รับ Botox ได้
จริงๆแล้วรอยเหี่ยวย่นหรือว่ารอยตีนกาอะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดตั้งแต่อายุ
ค่ะ
20 ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีแล้วเพราะว่า 20 ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีการสูญเสียคอลลาเจนใต้ผิวหนังเนาะคอลลาเจนตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดริ้วรอย
ค่ะ อืม
ถ้าคอลลาเจนน้อยลงริ้วรอยก็เพิ่มขึ้นค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มรับสาร Botox ได้เนี่ยตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปเลย
อ๋อ
นะเพราะว่า20อายุ 20เนี่ย คอลลาเจนใต้ผิวหนังเนี่ยจะเริ่มหายไปสลายไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นพอคอลลาเจนมันสลายไปก็จะทำให้เกิดริ้วรอยขึ้นมาใช่และยิ่งเราใช้สีหน้าเยอะการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเยอะขึ้นก็มันก็จะเป็นริ้วรอยที่มากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามวัย
จริงๆแล้วนอกเหนือจากการแบบว่าหน้าโย้หน้าเบี้ยวหน้าผิดรูปเนี่ยมันมีผลเสียอย่างอื่นไหมคะสำหรับการรับสาร
ค่ะ
Botox อะค่ะ
จริงๆแล้วผลเสียมันน้อยมากถ้าสมมติว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์และรับถูกจุดค่ะ
อืม นะคะ อืมก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไปคือปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีพวกกับหมอกระเป๋า ใช่ไหมคะที่เขาแบบว่ารับทำใช่ตามบ้าน
ไปฉีดตามบ้าน ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคุณหมอจริงๆก็ได้มันก็อาจจะทำให้เกิด เรื่องที่อันตรายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Botox ที่เขาใช้ด้วยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
Botox ที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือว่ามีสารเจือปนเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมอะไรที่แปลกปลอมไหมคะ
ใช่ มันจะมีสารอย่างที่หมอเรียนตั้งแต่ต้นรายการ Botox มันเป็นสารที่ประกอบมาจากแบคทีเรีย
ค่ะ
ใช่ ดังนั้นถ้าสมมุติว่า เก็บไม่ถูกวิธ
อ๋อเก็บในอุณหภูมิที่ไม่ถูกต้องก็
ี ใช่ หรือว่าเป็นของที่เลียนแบบหรือว่าไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นสารแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดพิษได้
อ๋ออันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเรามารับหนึ่งสายหน้าไมค์กันดีกว่าค่ะว่าแบบเราจะมีใครมาพูดคุยกับเราเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรเอ่ย
ชมพู่ค่ะ
คุณชมพู่นะคะ คุณชมพู่โทรจากจังหวัดอะไรคะ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี อืม
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย ต้องแอบถามก่อนเพราะว่าวันนี้เราคุยเรื่อง Botox นะคะ
<laughs> 25ค่ะ
25นะคะแสดงว่าเริ่มมีปัญหาริ้วรอยพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอยากจะถามอะไรกับคุณหมอปาล์มนะคะก็ถามได้เลยค่ะ
ค่ะ คือว่ารูปหน้ากลมมาตั้งแต่กำเนิดอะค่ะ สนใจฉีด
อืม
Botox หน้าเรียวค่ะ
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวทำยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าแบบเป็นคนที่มีหน้ากลมแต่ตอนนี้เนี่ยโตเป็นสาวแล้วอะอยากหน้าเรียวนะคะก็ควรจะ
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยค่ะ คือเข้ามา พบแพทย์
ค่ะ
ให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยดูรูปหน้าก่อนว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ควรจะใช้ Botox เข้าร่างกายประมาณเท่าไหร่ คือให้มาประเมินก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเรายังบอกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วหน้ากลมเนี่ยมาเกิดจากอะไร
ค่ะ อ๋อบางคนแบบว่ากรามใหญ่ก็ต้องแบบอะไรอย่างงี้หรือว่าบางคนมีไขมันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าเป็นไขมันก็จะเป็นการรับสารอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเกิดจากกรามใหญ่กล้ามเนื้อเยอะก็จะใช้เป็นการ
ค่ะ อือฮึ
Botox
ค่ะอืม
เข้าร่างกาย
ค่ะ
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 มีคำถามอะไรเพิ่มคะ
แล้ว แล้วการฉีดนี่เจ็บไหมคะ
อะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า
เวลาฉีดโบท็อกซ์ค่ะ
รับรับอ๋อรับ Botox เข้าไปแล้ว เจ็บไหม
ใช่ค่ะ
รับ
ก่อนรับสารเนี่ยหมอจะแปะยาชาไว้อยู่แล้ว แล้วจะมีวิธีการ
อ๋อ
cooling โดยการใช้
อ๋อ
เป็นประคบเย็นนะคะ ซึ่งจะช่วยได้เยอะ
อ๋อ
จะค่อนข้างไม่เจ็บ
แล้วหลัง
ตอนรับสาร
จากที่รับไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะระบมทีหลังไหมคะ
มันจะไม่ระบมค่ะ มันจะไม่เจ็บ คือหลังจากที่รับสารปุ๊บก็คือจบเลย
อืม ค่ะ อืม แต่ว่าก็อาจจะแบบว่ามีตึงๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ตึงได้เล็กน้อย แต่ว่าจะไม่ได้เรียกว่าเจ็บ
อาจจะแบบยิ้มไม่ได้ อ๋อ โอเคค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วพอเวลาเนี่ยหนูไปดัดฟันมาแล้วพอดัดฟันเสร็จหน้าหนูเรียวอย่างนี้แล้วต้องฉีดเพิ่มไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อ คือจะต้องรับสารเพิ่มไหม เพราะว่าไปดัดฟันมาแล้ว
ใช่
หลายๆคนนะคะก็รูปหน้าเปลี่ยนเมื่อเราได้รับการจัดฟันด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
คะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดหน้าเรียวแล้วเนี่ยจะรับสาร
ใช่ค่ะ
Botox ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วหมอแนะนำว่าให้เข้ามาให้หมอประเมินก่อนเนาะเพราะว่าถ้าพูดลอยๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่เห็นว่าจริงๆแล้วควรจะใช้
อืม ใช่ เพราะว่าบางทีหน้าเรียวก็อาจจะยังมีในส่วนของร่องแก้มลึกหรือว่าใต้ตา
เพิ่มหรือไม่ ใช่
หรือว่าแบบหน้าผากที่ย่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ก็ต้องมาให้คุณหมอดูนะคะเพื่อประเมินว่าแบบว่าหน้าของคุณเนี่ยควรได้รับ
ใช่ค่ะ ใช่
Botox หรือเปล่านะคะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าหน้าเรียวนานแค่ไหนคะเมื่อไหร่จะต้องไปฉีดเพิ่มค่ะ
อืม
โอเคฤทธิ์ของ Botox นะคะจะอยู่ได้ประมาณ6เดือน
6 เดือน
ค่ะ6เดือนถึง1ปี
อ๋อ
หลังจากได้รับสารปุ๊บ4วัน
ค่ะ
จะเริ่มเห็นผลว่าหน้าเราจะออกมาประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็1สัปดาห์จะเริ่มเห็นผลชัดเจน
ก็คือจะเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น
ใช่ แล้วก็ 2
อืม
อ๋อ
สัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยเห็นผลชัดเจนเลย คือจะอยู่ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
อยู่ได้อย่างต่ำๆ6เดือน
ค่ะแล้วอย่างนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติเหรอคะหรือว่ามีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วหลังการรับสารไป2สัปดาห์นะคะหมอยังไม่แนะนำให้ไปนวดหน้า
อ๋อ
ทำอะไรเกี่ยวกับหน้าหรือว่าเลเซอร์เพราะมันจะไปทำลายฤทธิ์ของ
ค่ะ
Botox ใช่มันจะทำให้ฤทธิ์มันออกน้อยลงแล้วก็ยากระจายไม่ตรงที่เนาะใช่
อืม ค่ะ อ๋อก็อาจจะเบี้ยวได้เนาะ
ใช่2สัปดาห์หมอจะแนะนำให้ยังงดทำทุกอย่างเกี่ยวกับผิวหน้าก่อน
<coughs> ค่ะ
เนาะแล้วก็1สัปดาห์หมอจะนัดมาดู ประเมินหน้าก่อน
อ๋อ
หลังจากที่ได้รับสารไปเนี่ย หน้าของคุณเป็นยังไงเข้ารูปไหม
อืม
มีอะไรที่ต้องการแก้ไขเพิ่มเติมยังไงไหม
ค่ะ แล้วเรื่องแบบอาหารการกินสามารถรับประทานอะไรได้ปกติไหมคะหรือว่ามันมีอะไรที่รับประทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้
ค่ะ
Botox เนี่ยหมดฤทธิ์เร็วขึ้น
จริงๆแล้วทานได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าขออนุญาตงดแอลกอฮอล์
อืม
นะคะประมาณ1วัน
ค่ะ
นะแล้วก็พวกถ้าสมมติมีโรคประจำตัวอยู่เช่นเป็นโรคหัวใจถ้าทานยาที่เกี่ยวกับละลายริ่มเลือดอยู่ให้งดไปก่อนหรือว่าต้อง
อ๋อ ค่ะ
ค่
อ๋อ
บอกคุณหมอก่อนที่จะรับประทานแล้ว
ะ
ค่ะ
ก็วิตามินบำรุงนะคะควรจะบอกก่อนว่าทานอะไรอยู่บ้าง
อะฮะ
วิตามินที่ห้ามใช้ก็คือวิตามิน E
ค่ะเพราะว่ามันเป็นฤทธิ์ต้านกันเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องงดนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีคำถามเพิ่มไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะแล้วอย่าลืมกิน voucher ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะเป็นสายแรกของเราได้รับ Gift Voucher ไปได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะนี่สายแรกของเรานะคะก็มีปัญหาในเรื่องของการแบบว่าหน้ากลมนะคะและต้องการจะไปแบบว่ารับสาร
ค่ะสวัสดีค่ะ อา
Botox นะคะเพื่อจะช่วยทำให้หน้าเรียวกระชับแต่ว่าบังเอิญเจ้าตัวนะคะก็มีการจัดฟันมาแล้วเรียบร้อยก็ทำให้หน้าเนี่ยเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นแต่อย่างว่านะคะอย่างที่บอกว่าการรับสาร Botox นะคะก็ต้องไปหาคุณหมอก่อนเพื่อมีการพิจารณาว่าหน้าของคุณเนี่ยควรจะได้รับ
ใช่ค่ะ
Botox ในปริมาณที่เท่าไหร่และบริเวณไหนบ้างแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีในเรื่องของการ overdose ไหมคะแบบว่าหน้าเราควรจะได้รับ Botox เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
เต็มที่ได้เท่าไหร่เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยใจร้อน
อืม ค่ะ
นะคะไม่กลัวเจ็บเลยก็ทำไปเลยทีเดียวอัดแน่นในวันเดียวนะคะอันนี้เนี่ยอาจจะมีถ้าเกิดว่าเราได้รับในปริมาณที่มากเกินไปต่อวันเนี่ยอาจจะมีอันตรายไหมคะ
อืม อืม จริงๆแล้ว Botox เนี่ยมีอันตรายค่อนข้างน้อยแต่ว่าไม่ควรรับครั้งหนึ่งในปริมาณมากเกินไปอยู่แล้วอย่างที่หมอบอกมันเป็นสารสกัดจากแบคทีเรีย
อื ม ค่ะ ค่ะ
เนาะถ้ามันเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียเพราะว่าถ้าเรารับสารเยอะมันอาจจะไปกองณจุดใดจุดหนึ่งเยอะเกินไปทำให้ไปโดนเส้นประสาทที่เราไม่ต้องการให้โดน
อืม อืม
ใช่มันจะไปโดนได้ทำให้เกิดอาการปากเบี้ยวตาตก
ค่ะ
คิ้วตกอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบว่าไปรับสาร Botox แบบผิดๆมามันสามารถมีวิธีการแก้ไขได้ไหมคะ
แก้ไขได้ค่ะก็คือทำเป็นการเลเซอร์แล้วก็ทำเป็นทรีทเมนต์มันจะช่วยลดระยะเวลาของความผิดพลาดนั้นน่ะลดลงใช
<coughs> อ๋อ อ๋อก็เหมือนกับอย่างที่คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วข้อห้ามของการที่แบบว่าหลังจาก
่
Botox เสร็จแล้วเนี่ยไม่ควรจะไปทำเลเซอร์เพราะว่าเป็นการทำลาย
ใช่ไม่ควรจะไปนวดหน้าใช่ทำลายยา
อืมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยสำหรับคนที่ไปรับสาร Botox แบบผิดๆมาผิดจุดนะคะผิดที่ผิดทางก็ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยสามารถเดินเข้าไปหาแพทย์นะคะไปพบแพท่ย์แล้วก็ให้แพทย์ช่วยแก้ไขได้ในเรื่องของการใช้เลเซอร์หรือว่าการทำทรีตเมนต์นั่นเองนะคะเพราะแต่ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะไม่ต้องผิดพลาดเลยดีกว่า
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ก็ควรจะอยู่ในการดูแลของแพทย์
นะคะ ถูกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีแบบ เราไปทำผิดพลาดมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาผิดเขาได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ก็น่าจะแบบว่ามีการแจ้งตำรวจว่าแบบเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าทำอยู่ในการดูแลของแพทย์เนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วโอกาสพลาดน้อยมาก
ค่ะ อืม เรียกได้ว่าก็ให้อยู่ในความดูแลของแพทย์ดีที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสายต่อมากันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะในเรื่องของการ Botox นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ชื่ออาร์ครับผม
คุณอาร์ตนะคะเป็นคุณผู้ชายนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็น
ครับผม
ผู้ชายที่รักเขาเรียกว่าความหล่อดูแลตัวเองนิดนึงใช่ไหมคะ
อ่าครับ
เพราะว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ดูรายการนิติพล CRM เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่แบบรักสวยรักงามแล้วก็รักหล่อกันทุกคนเลย
ครับ
คุณอาร์ตคะโทรจากจังหวัดอะไรคะ
จากลาดลีครับ
ลาดลีโอ้โหเด็กลาดลีนี่นะลาดลีนี่มีโอ่งมังกรเปล่า
ครับผม ครับ ครับเพียบเลยครับโอ่งครับ
<laughs> โอเคนะคะ
ครับผม
แล้วอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็25ครับ
25นะคะก็ไล่เรียกกันนะคะ
ครับ ครับผม
25นี่มีปัญหาเรื่องอะไรคะวันนี้ที่อยากจะถามนะคุณหมอปาล์ม
อ๋อ วันนี้เรื่องหน้าบานครับเพื่อนๆเรียกอาร์ตโอ่งครับ ก็
หน้าบานก็เป็นเด็กลาดลีไงคะก็เลยต้องตรงคอนเซปต์โอ่งลาดลี
ครับ อ่า ครับ
<laughs> โอเคแล้วก็คือยังไงคะหน้าบานแล้วก็คืออยากจะหน้าเรียว
ก็คือ ครับผมก็คือสนใจอยากจะทำหน้าเรียวอะครับคราวนี้ก็อยากจะถามว่า
ค่ะ
Botox จะมีอันตรายอย่างไรบ้างอะครับ
ถามกับคุณหมอปาล์มเลยนะคะ Botox เนี่ยมีอันตรายอะไรบ้างเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วประมาณนึงเนาะเดี๋ยวให้คุณ
ครับ
ใช่
หมอย้ำอีกทีก็แล้วกันค่ะ
คืออย่างที่หมอบอกนะคะ
ครับผม
ถ้าสมมติได้รับสารเนี่ยอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วเนี่ย
ค่ะ
โอกาสเกิดข้อเสียน้อยมาก
ครับ
อืม
ข้อเสียจะเกิดต่อเมื่อเราไปรับสารผิดวิธี
ครับผม
ค่ะ
หรือรับผิดจุดหรือรับปริมาณมากเกินไป
อืม ค่ะ
มันจะไปโดนบริเวณที่เราไม่ต้องการให้โดน
ครับ
ค่ะ
เช่นเส้นประสาทณ
ครับ
จุดนั้นๆเนาะมันก็
อืม
ครับ
จะทำให้เกิดอาการปากเบี้ยวตาตกอะไรเงี้ยได้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้ามารับสารกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเนี่ยโอกาสเกิดน้อยมากข้อเสียแทบไม่มีเลย
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างก็จะต้องได้รับสาร
อ๋อ
Botox นะคะอย่างถูกวิธีจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
นะคะเข้าหาแพทย์ไปตามสถาบันชื่อดังหรือว่าเป็นที่รู้จักหรือว่ามีเพื่อนแนะนำมาแบบว่าเออทำมาแล้วแล้วผ่านแบบว่าประสบการณ์มาแล้วแล้วมันโอเคปลอดภัยก็ควรจะเลือกอันนั้นดีกว่าค่ะ
อ๋อครับ แล้วการฉีด Botox บ่อยๆอะครับ
ค่ะ
จะส่งผลเสียอะไรบ้างอะครับ
คือการรับสาร Botox บ่อยๆใช่ไหมคะหลายๆครั้งจะมีผลเสียอะไรบ้างอืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
คืออย่างที่หมอได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะคือการได้รับสาร Botox เนี่ยจะช่วยในการทำให้กล้ามเนื้อของเรามันคลายตัว
ค่ะ
เนาะคือการจริงๆแล้วเราควรจะมารับสารต่อเนื่องทุกๆ3เดือน
ครับผม
ทุกๆ3 เดือน
ใช่จริงๆฤทธิ์มันออก6เดือนอย่างที่หมอบอกแต่ว่า3เดือนเราควรจะมาติดตามการรักษาดูว่ากล้ามเนื้อตัวเนี้ยมัน
ค่ะ อืม
เกร็งขึ้นมาอีกทีหรือเปล่า ใช่ก็คือถ้า
อ๋อ มันก็แล้วแต่คนใช่ไหมคะแล้วแต่ภูมิคุ้มกันคนหรือว่าตามร่างกายของคน
ใช่แล้วแต่คนถูกต้อง ถูกต้องค่ะก็คือจริงๆแล้วให้มารับทุก3เดือนแต่การได้รับสารบ่อยๆเนี่ย
อืม
มันจะมีข้อเสียแต่จริงๆมันเป็นข้อดีนะ
เหรอคะ
คือมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันฝ่อไปเลย
ครับ
อ๋อ
ก็กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นเช่นบริเวณคางสมมติว่าเราฉีดคาง
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเรารับสารบริเวณคางปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะเป็น กรามฝ่อทำให้หน้าเล็กไปเลย
อ๋อไม่ต้องรับสารอีกอ๋อก็คือว่าเล็กแบบถาวรไปเลย
อ๋อครับ
ใช
นะคะอันนี้ก็เป็นแบบว่าข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
่ ข้อมันใช่มันเป็นข้อเสียกับข้อใช
เป็นข้อเสียแต่เป็นข้อดีเอ่อนะคะก็ดีจัง
ครับ
ค่ะ แล้ว
ครับผมแล้วคืออีกอย่างเนี่ยครับแล้ว เคยมีคนแพ้ Botox ไหมครับ
เอออันนี้เนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าเคยมีคน
แล้วฉีดไป
อืม
ที่แบบร่างกายแบบ anti Botox แล้วแบบเกิดอาการแพ้ไหมคะ
อืม อืมถ้าไปรับสารเนี่ยนะคะในสถานที่บริการที่เป็นที่ที่แพทย์ควบคุมอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจะไม่มีโอกาสแพ้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเป็นสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่แล้วมันจะมีในกรณีที่ว่าร่างกายเราไม่รับมีบ้างไหมคะแล้วแบบ
ทาง
แพ้เพราะว่าเราไม่เคยรับสาร Botox มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสแต่น้อยมากเท่าที่ดูการวิจัยยังไม่เจอ
อ๋อ
อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่ามันดูแล้ว Botox เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัย
ค่อนข้างปลอดภัยสูงมากค่ะ
นะคะก็ไม่มีฤทธิ์อะไรที่ anti กัน นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าหาสถาบันความงามหรือว่าคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ แล้วที่ตามข่าวเขาบอกหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับคุณหมอ
ก็เนาะมีให้เห็นตามทีวีเยอะแยะมากมาย
ใช
นะคะก็อย่างที่เราพูดกันนะคะคุณหมอใช่ไหมคะ
่ ค่ะก็คือต้องถามก่อนว่าไป
ไปรับมาจากไหนอืม
รับสารมาจากที่ไหน แล้วก็คนที่
ทำให้เรา
ทำให้เราคือใครเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีความรู้ทำให้
ค่ะ อืม
บริเวณที่รับสารน่ะผิดจุด ไปโดนเส้น
อ๋อ
อ๋อครับ
ประสาทเพราะว่าโอกาสโดนมันมีอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้เรียนมา
ค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าใบหน้าของคนเราเนี่ยมีเส้นประสาทเยอะมากเป็นจุดศูนย์รวมเลยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะรับสารอะไรเข้าไปก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับนะคะบริการจากคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะมีผลเสี่ยงมีอันตรายได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะไม่รู้จุดเนาะว่าเส้นเลือดเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหนบ้างใช่ไหม่คะก็มีการผิดเพี้ยนไปบ้างถ้าเกิดว่าคุณไปแบบใช้บริการจากหมอกระเป๋าหรือว่าไปซื้อ
ใช่มีเส้นประสาทเส้นเลือด ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช
Botox มานะคะเป็นโดสแล้วก็มาให้เพื่อนฉีดใช้ให้นะคะไปรับจากเพื่อนอันนี้เนี่ยก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะอืม
อ๋อครับ
คือเกิดได้จริงค่ะหน้าเบี้ยวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเกิดได้จริง
ครับ ครับ
ค่ะดารงดาราเนี่ยเป็นกันเยอะ
ใช่
มากๆนะคะมีให้เห็นกันแต่ว่าบางคนก็แก้ได้บางคนก็แก้ไขยากแล้วเพราะว่ารับ Botox ในปริมาณที่มากไปแล้วอะนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะมีคำถามอะไรไหมคะคุณนัท
อ๋อไม่มีแล้วครับผม
โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะใช้บริการ
ครับ
Botox นะคะก็เดินไปที่สถาบันความงามที่ได้รับมาตรฐานหรือไม่ก็คลินิกหรือโรงพยาบาลไปเลยนะคะเข้าหาคุณหมอดีที่สุดค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
โอเคนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
นะคะ
ะ
แล้วตรงนี้แหละนะคะเป็นผู้ชายที่แบบว่าใส่ใจตัวเองนะคะอยากจะไปรับสาร Botox นะคะก็อย่างที่ เอ๊กับคุณหมอปาล์มพูดกันนะคะคุณผู้ชมว่าการที่จะรับอะไรเข้าร่างกายโดยเฉพาะใบหน้าที่เป็นจุดศูนย์รวมของเส้นเลือดหลายๆเส้นแล้วเนี่ยแบบมันเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าเราไปรับสาร
ค่ะ
Botox ที่ไม่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเนี่ยก็จะอาจจะเกิดทำให้รูปหน้าผิดรูปผิดรอยได้
ค่ะ
และอาจจะแก้ไขได้ยากด้วยอย่างดาราบางท่านเนี่ยก็โอ้โฮหน้าเราเรียกกันได้เลยว่าหน้าแน่นรู้เลยว่าแบบผิดธรรมชาติหน้าเป็นก้อนเป็นแบบว่าเป็นบล็อกๆๆเลย
ใช
อย่างงี้เนี่ยอาจจะทำให้แบบว่า
่
คุณเนี่ยสตาร์ฟหน้าไว้เป็นแบบเนี้ยตลอดไปก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีรับสาร Botox แบบเป็นธรรมชาติแล้วถูกต้องตามวิธีก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ก็แล้วกันค่ะเพราะว่าช่วงหน้านะคะเรายังคงเปิดรับสายโฟนอินที่มีปัญหานะคะอยากจะถามไขข้อข้องใจเกี่ยวกับในเรื่องของ Botox นะคะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรและ Botox วิธีที่ดีที่สุดนั้นคืออะไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับนิติพล CRM ค่ะ